ค่ะ เนื่องจากว่าที่เมื่อวานนะคะ ลินเกิดอุบัติเหตุป่วยขึ้นมากะทันหัน ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายคลิปด้วยกันกับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็คือขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้เห็นลินออกคลิปในคลิปนี้ แต่ว่าไปรับชมความสนุกกับเพื่อนๆได้เลยนะ
วันนี้เราตื่นประมาณ 7:30 ปกติต้องตื่นเช้า วันนี้มีเรียน 10 โมง แต่ว่าต้องตื่นเช้าเพราะว่าเราบ้านไกล กว่าจะแต่งตัวกว่าจะขับรถไปเรียนนานๆ เพราะฉะนั้นเราต้องตื่นเช้ากว่าคนอื่น คนอื่นอาจจะน่าจะยังไม่ตื่นเวลานี้กัน แต่ว่านี้ตื่นแล้วอะไรอย่างนี้ อาบน้ำแต่งตัวกันดีกว่า วันนี้ทุกคน ตอนนี้ 8:53 เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแต่งหน้าแล้วก็ไปมอกัน
เช้าที่สดใสค่ะทุกคน วันนี้วิติดบักวันนี้เริ่มต้นที่9 โมงเช้านะ เรามาดูกันว่า1วันเนี่ย พวกเราจะทำอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวจะลุกไปอาบน้ำแต่งตัวแหละ
ไม่ทุกคน อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งจะ6 โมงกว่าๆเกือบ7 โมง วันนี้ไม่ถ่าย vlog ก็เลยต้องมาตื่นนอนเพื่อมาถ่ายง่วงนอนสุดๆไปเลย เราก็จะไป ถ่าย vlog เริ่มจากเล่นกับลูกชาย อาบน้ำให้อาหารลูกชาย แต่งตัวไปมอ แล้วก็ไปมอ ใช่ ประมาณนั้น
9:34 แต่งหน้ากันต่อ
มีตัวป่วนหนึ่งตัว แม่บ้านนี้ใส่กระดิ่ง2ลูกเพิ่ม option ในความน่ารำคาญตอนตี 2 9:50แล้วดิฉันก็ยังแต่งหน้าไม่เสร็จ ผมก็ยังไม่ได้หนีบนะจ๊ะ แต่ว่าใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทับกันต่อ โอเค แต่งหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหนีบผมกันต่อ ไปหนีบผมกันต่อไป เราแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็น่ารัก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราต้องแต่งหน้าแต่งหน้าทำผม แต่ว่าคือฝั่งนู้นนะมันไม่มีแสงเลย เลยมาถ่ายฝั่งนี้ก่อนว่าแบบตอนเช้าอะเรากินอะไรบ้าง ตอนเช้าสิ่งที่เราจะกินเลยก็คือจะเป็นโกโก้ กำลังร้อนๆเลย เป็นโกโก้กับกรีกโยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตนี่เป็นกรีกโยเกิร์ตทำเอง แต่ว่าไม่ได้กินกับผลไม้อะไร เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีแยมสตรอเบอรี่อยู่แล้ว เป็นของ มีจิเขาไม่ได้เข้า แต่ว่าให้ดูเฉยๆ อุ้ย มันมีแยมอยู่แล้ว เนื้อแน่นด้วย ตักไปเลยช้อนหนึ่ง กรีกโยเกิร์ตตอนเช้าเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ว่าเราไม่กินกับผลไม้นะคะ เนื่องจากว่า อันนี้มันมีแยมอยู่แล้ว เลยกินแค่นี้ แต่เปรี้ยวๆหน่อย อุ้ยอร่อย ขนาดเนื้อไม่ค่อยแน่นนะเนี่ย อร่อยจังอะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าทำผมก่อน ตอนนี้เราแบบหนีบผมเสร็จแล้ว ดูดี ดูพวกคนขึ้นมา เดี๋ยวแต่งหน้าต่อ เดี๋ยวแต่งหน้าต่อ 9:40แล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้เป็นกันแดดนะ บีบลงไปเลย บีบลงไปเลย กันแดดต้องถึงนะ ไม่งั้นหน้าดำ อร่อยอ่ะ อยากให้ทุกคน ลองซื้อมาชิมดู เราเป็นคนไม่ลงรองพื้นนะ ลงแค่คอนซีลเลอร์พอ ขนาดลงแค่คอนซีลเลอร์ยังแบบ วอกเลย เอาให้เจอ เอาให้ เจอขึ้นมา นี่ ยังไม่มีลิป แต่ไปแต่งตัวก่อนแล้วค่อยทาลิป เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเหนียวปาก เดี๋ยวมาเจอกันอีกที
ตื่นตั้งแต่6 โมง แต่เผลอหลับต่อตอนแรกคิดว่าหลับแป๊บเดียวก็คงจะตื่น สรุป 11 โมงแล้ว จะเที่ยงแล้ว ต้องมานั่งขี้อีก ชีวิตแม่งเศร้า เดี๋ยวก็โดนไอ้หญิงด่าอีก เพราะว่าไปพีงานสาย สายแน่ๆ โดนแน่ๆ ไม่เชื่อก็รอดูได้เลยว่าโดนแน่ๆ เพราะว่าจะโดนไอ้หญิงด่าว่าไปสาย แต่เราก็ต้องชินแหละ อยู่มาปี 3แล้ว โดนด่ามา3 ปีแล้ว มันก็ต้องชินได้แหละ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ ขี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำ ก่อนจะอาบน้ำเราก็ต้องมาแปรงฟันกันนะครับทุกคน ฮ่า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  เราเคยเห็นช้างหรือเปล่าถ้าเคยเห็นก็ไอ้เราโอ้เงาเงาอยู่ว่างัว จะไอ้งัวอยู่ว่าเงา จุ๊บตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปมอแล้วนะครับทุกคน bye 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 ปิดกล้อง เจอกันที่มอ ปิดกล้องสิปิดกล้อง ปิดกล้อง
คือตอนนี้เราเปิดรับเลยนะคะ เพราะว่าเรารีบมากแล้วก็กำลัง อายกำลังจะมาแล้ว มาเป็น vlog week เลย เราเจอเพื่อนเราแล้ว
ฟิล์มจะแตกเราเห็น
ใช่
เราหญิงด่าเราหมดแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 10:30แต่เราเรียน 10 โมงไปกันต่อโดนด่าแล้ว
ใจเย็นๆทุกคน
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปมอกันนะครับทุกคน รถจะคว่ำไหมเนาะจับมือเดียว แดดอย่างร้อน แต่ทำไมกล้องอย่างเทพ แม่งไม่มีแดดเลยในกล้อง ไปเจอกันที่มอเลยนะครับทุกคน ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็นั่งเรียนวิชาแรกอยู่ เปิดตายกันหมด หัวกูเถอะ
ทำอะไรคะเนี่ย เรียนยังคะ
พีงานเสร็จแล้วค่ะ
เย้
สมมติดูคลิปมาแล้วราคาไม่ใช่ราคา
สู้ๆค่ะ
เท่าไหร่ก็ตอบออกเข้าไป
จริงด้วย
สุดท้าย summary ให้
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนๆเลิกเรียนแล้ว เรากำลังจะไปกิน เราจะไปกินข้าวไหนกัน
โรงอาหารครับ
เราจะไปกินโรงอาหารกันเราไปกันเลย
เรากำลังจะไปกินข้าวที่ไหนกัน
โรงอาหาร
เฮ้ยเดี๋ยวก็โดนชนเลย แหวนไปเลยค่ะพี่ เรามาถึงโรงอาหวยกันแล้ว
ถ่ายกล้องเดียวแล้วเหนื่อย
แต่ว่าเราสองคนจะกิน
กล้วยตุ๋ยเอ้ยก๋วยเตี๋ยวไอ้กินด้วย
กู
ไอ้กินอะไร
โอเคเรากินก๋วยเตี๋ยวสามคน
อันนี้กินแล้วมันยิ้มเหี้ยอะไรของมันยิ้มว่าลมอยู่คนเดียวเดี๋ยวเราไป
อย่าพูดเหี้ย
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าจะได้อะไรกันบ้าง ได้อะไรก็บอกไปแล้วไงว่าเอาก๋วยเตี๋ยว เออช่างแม่งเถอะ
เรามาดูว่าเพื่อนๆกินอะไรกันผัดกะเพราอะไรอ่ะ
ผัดแตงกวากับแกงส้ม
เรากินนี้ผัดไก่ผัดพริกแกงกับพะแนง กินอะไรขนาดนั้นล่ะ
กินข้าวครับ
กินอะไรขนาดนั้นนะ แล้วน้ำใสใหญ่อีกสองถ้วยเลยเหรอแก้วใหญ่สุด
คนเขาหิวข้าวกัน
คนเขาหิวข้าวนะวันนี้
ลมอ่ะ
ต่อไปนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไม่รู้
ไปไหนคะ ไปไหนคะต่อไป ไปประตู3ไปซื้ออะไรซื้อน้ำใช่ใช่
ถ้าไม่มีกล้องนะ
ใช่ เย้ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านเลย
ตอนนี้เรามากินอะไรคะ
เรามากินข้าวหมูฮาฟู
กินข้าวหมู ข้าวหมู อะไรกินอะไร
เฮ้ยทำไมไม่กินดีๆอ่ะ
อร่อยปะ ก็คือตอนนี้ไม่ไปเรียนเลย
กี่ขวบเนี่ย
ลูกพี่กี่ขวบแล้วอะ
ลูกพี่กี่ขวบ
ว้าว แต่ตอนนี้เรากินชาอะไรนะ คาหมูก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนเรียนตอนบ่ายว่าเราจะเรียนอะไร ตอนนี้เรามาเรียนดันศาสตร์แล้ว แต่ว่า
ว่าอะไร
อาจารย์ยังไม่มานะคะ
เออแล้วไงต่อ
ได้แหละ
เพื่อนพูดไปหมดแล้ว
โดนแน่เลยคลิปนี้ออกไปเพื่อนพูดไปหมดแล้วเสียงหนูดีขึ้นยัง เสียงงานหนูดีขึ้นยัง
อ้าว อ้าว โอ้ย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 
ปิดแม่งบนลิฟต์เลย
แล้วเราก็เลิกเรียนแล้วค่ะ
เราเลิกเรียนแล้วนะ ก็คือ vlog one day with ติดบัควันนี้ก็
คือมั่วนิดนึงแต่ว่าสนุกไหมไม่รู้
อ๋อ นี่มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะมาสรุปวันนี้ก็คือลิลินเนี่ยไม่ได้มาอยู่กับเราด้วย เนื่องจากลิลินเป็นอะไรป่วยนะคะ เราก็จะมีกันแค่
แล้วคนนี้ป่วยปะเนี่ย
อันนี้ป่วยปะ
คนนี้เหมือนป่วยนะ
เราก็จะมีกันแค่นี้แล้วก็จะมี4คน ว้ายน่าสงมาก วันนี้ก็ ขอบคุณฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย